รีวิวขนมกุ้ยช่ายที่แป้งน้อยมาก หาแป้งแทบไม่เจอ ของร้านอาม่ากุ้ยช่าย ขายอยู่ที่ตลาดพระรามห้าค่ะ ขนมหน้าร้านจะมีทั้งหมดหกไส้นะคะ มีทั้งกุ้ยช่าย เผือกไชเท้า กระหล่ำปีม่วงหน่อไม้แล้วก็มันแก้ว ตอนนี้พี่เขากำลังทำขนมกุ้ยช่ายแบบนึ่งอยู่นะคะ ที่ร้านใช้กุ้ยช่ายแบบจุกๆเลย เอามาคลุกกับส่วนผสม เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาไปผสมกับแป้งค่ะ ซึ่งกุ้ยช่ายของที่ร้านนะคะ จะไม่ใช่การนำไปห่อแป้ง แต่เป็นการใส่แป้งเข้าไปผสมข้างใน ทำให้พอนึ่งออกมาแล้วนะคะ กินแล้วลื่นไม่มีสะดุด เด็กๆสามารถทานได้ด้วยค่ะ เพราะว่าทานง่ายมากๆ พอผสมแป้งเสร็จก็ใส่น้ำน้ำมันแล้วคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีนึงนะคะ จากนั้นพี่เขาก็จะนำไปนึ่งจนสุก แล้วก็ได้ออกมาเป็นขนมกุ้ยช่ายค่ะ สังเกตดูนะคะ พี่เขาจะใช้สกู๊ปในการตักขนมกุ้ยช่าย ทำให้ขนาดของชิ้นออกมามีขนาดใกล้เคียงกันค่ะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะว่าก่อนนึ่งแทบจะไม่เห็นแป้งเลย ทำให้พอนึ่งออกมาแล้ว เราเลยหาแป้งแทบไม่เจอค่ะ พอนำขนมไปนึ่งบนน้ำเดือดนะคะ เสร็จออกมาก็จะเป็นขนมกุ้ยช่ายน่ากินน่ากินแบบนี้เลย สำหรับใครที่อยากลองหลายๆไส้นะคะ แพรแนะนำว่าให้รีบมาซื้อแต่เช้า เพราะว่าถ้าช่วงบ่ายๆลงไปแล้ว บางไส้อาจจะหมดได้ค่ะ ดังนั้นเราก็ไม่รอช้าค่ะ รีบสั่งกลับบ้านก่อนเลย วันนี้แพรซื้อเป็นทั้งกุยช่ายแบบนึ่งแล้วก็แบบทอดนะคะ เปิดออกมาคือน่ากินมาก ไส้เน้นๆ แป้งน้อยๆ ของโปรดเลยค่ะ แล้วก็ราดน้ำจิ้มลงไปชุ่มๆแบบนี้ อร่อยมากเลยทุกคน น่ากินทุกไส้เลยนะคะทุกคน ใครไปซื้อแล้วอยากให้ลองให้ครบนะคะ แต่ไส้ที่แพรชอบที่สุดนะคะ จะเป็นไส้กุ้ยช่ายค่ะ เพราะว่าแพรไม่ชอบทานผักขมๆ พอกินตัวนี้แล้วอ่ะคือกินง่ายมากๆ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น มีจัดส่งทั่วประเทศด้วยนะคะ